สุขสบายดีพี่น้องสบายดีสุกุสุกตจ้ากำลังปอกหน่อไม้สิแกงจ้าพี่น้องจ้า
เฮ็ดเวียก เศร้าเลย
แกงหน่อไม้กินเที่ยงจ้า
มันเป็นสิบพันหนึ่งจาน
อ่ะ
บาทละเดียว
สบายดีจ้า
เนาะกำลังปอกหน่อไม้ไปแกงพี่น้องจ้า
ฝนก็ตก
แทรกมาอีกแล้วฝนก็ได้
ที่เราโอ้ตกบดหมดไปแหละบ้านอำมาลาแห่งตกแหง
ตก
อันนี้เขาจะยังบ่ได้เกี่ยวเนาะ
แต่เขาประเข่งว่ามือนี่เขายังตกให้
บ้านเขาปลาเค็งหลายอยู่แล้ว
เอาหันเดลง
บืนไปแล้วสิได้ฝนตกมันยังกระลงนะยามนี่นะมันยามมันลง
ปลาเค็งมันไปอยู่หน้าห้อยปังพุ่นน่ะเดี๋ยวนี้
อืมหลาย
บ้านเทิงบ่ว่าบ้านใดนี่เบิดบัด
อึดบ่ แถวฮาราบัดนะเขาบอกนะคำพดท่านแห่งลาย
แม่นเบิดบ้านเมืองแต่เมืองภูมินี่ไปบ้านเขปักปลาเค็งนั่น
ตะกี้ ปีกายนี่นะนาเนาะ
พวกหน้าเป็นแบบนั้นน่ะปลามันหลายเนาะ
พวกนาทาม
ว่าปีกายนี่เนาะ
เออพวกหน้าทาม
ปลาดุกกับปลาเค็งนะลูกมันนะปะ
หน้าโนนเฮาน่ะมันบ่มี
สอนหัวนะบ่ได้มีด
นาโน
เนี่ยปลาเค็งมัน
หยังมีแต่ปลาเค็ง
มันขึ้นหวยมันวิทย์ผมมันขึ้นอยู่ปลายหวย อยู่แถวเขา
ปลาเค็งก่อนมันสิมาได้ก็มันหลุดของเขามาเผื่อมันจึงมาฮอดเฮานะของ
อืม
ฟาร์มอยู่ในหนองเขาเด้มันเลยออกมาขายในนะ
เขามาแต่บ้านเทิงอืม
หม้อแห้งแล้วต้มหน่อไม้ลักสิแกกับพี่น้องจ๋าต้มหน่อไม้บรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้าจ้า
นอนนั่นเลยกูก็ได้ นอนโหลดคลิป
ไปไปก่อน
นี่กำลังตำข้าวเบื่อ
นอนโหลดคลิปเกือบหลับ
เปิดคลิปเลยลาบเอินสองเทื่อสามเทื่อกับบัวนะ
นอนหลับเราสิลงมือแกงหน่อไม้จ้าพี่น้องจ้า
อืม
พี่น้องเออกำลังลงมือแกงหน่อไม้จ้าใส่ปลาแดก ตุตุลงไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าแกงหน่อไม้อยู่ทงไห่ทงนาเทียงไห่เทียงนาพาสุกเลยจ้าพี่น้องแซ่บๆนัวๆนะจ้าแล้วก็จะใส่เห็ดลงไปด้วยจ้าแซ่บบ่ละ
ประเด็กก็หอมหอม
ไปเก็บไปลูกหละไป
สบายดีป้าลุงดูอ่าเห็ดอะไรรอสบายดีป้าลุงอ่ะ
เห็ดได้ไหมลูกเอิ้นได้ไหม
ขึ้นไปลูกไป
เอาหางอลองงอกอยู่นี่
บุป้ากับลุงเลยบ่
อืมบ่ปากกันลงเลยอะ
เรื่องอยู่ไปหันได้นี่
เอาเอาเอา
สบายดีป้าลุงอะไรแล้ว
ใส่สิลายๆลูกมันบ่ลายนะเฮ็ดนะคนยังหิวเข่าวเดี๋ยวได้เดี๋ยวนี้นะ
เถื่อกับตัวใหญ่โพดไปแล้วไปเข้าโรงเรียนแล้วบ่ลากเคียไปโรงเรียนแล้วล่ะฮะ
อันนี้เราต้องแบบเราต้มซะก่อนแล้วเรามา
เข้มข้นขนาดพี่น้อง ใส่เห็ดลงไปแล้วจ้า
มื้ออื่นสิไปเอา
เห็ดกับบ่แม่นเห็ดอันนี้ดอกเห็ดที่เราฟิตไว้ในตู้เย็นนั่นแหละพี่น้อง
ชื่อกะทิเอานะครับน้ำตาลเอาอีก
ยอมจะกินปลาแดกนี่เหม็น
มื้ออื่นผู้ใด
อืม
ได้ใจขนาดพี่น้อง เอ้ยกินปลาแดกโพดโพบักโมบักแตง
อืมเฮ็ดนางน้อยเอาเอา
การเติมน้ำลงไปอีกจ้ะ
หน่อยหนึง
สิเปิดกลางมาเติมน้ำลงไปนะ
บ่
ว้าคือบอกเออลงให้แน่
โอ้ย
จะบอกกินบักเออแต่พี่นางคนละหมัก
ฮะ
มาหั่นเลยนะบักเออนะ
คอยคอยลืมไม่ใช่แล้วไม่ไม่ใช่น้องมีดนางอะเนาะ
เป็นนัวลงไปเลยพี่น้อง เซหน่อยเซฟหน่อยเซฟลายเซฟลายมาดูละ
ใช่ร้ายก็แซ่บหน่อยเพราะอะไรแม่
บักเออมาใส่บักเออมาใส
น้อยแทบได้
บ่อยาก่เด้อบ่อยากกินนั่นนะ
วายไม่อยากกินเองยังวะ
เนี่ยก็ อยากกินปลาแดก
อืมกิน
เออ ได้จังตุ้มให้ดอก
มาอืม
อยากกินน้ำมะ
บ่บ่อยากกินนี่ดอก
อยากกินดีเดออกกินกับข้าวบ่
บ่ได้ได้แบบ
เราบ่อยากกินกับเขาว
หมูเว้ย
เราบ่อยากกินกันละหลอก เราบ่อยากกินต้ม
บ่อยากกินดิบนี่
อ่านะ
เออ
กินดิบกันไทย
พี่น้องแกงหน่อไม้เสร็จแล้วจ้า พี่น้องจ้าบางเนี่ย
บ่อึดดอกมะขามพี่เนี่ย
สีสันมันตะกินนะพี่น้องแกงหน่อไม้อย่าให้อยู่นะโอ้ยควันตรวจตรวจพี่น้องเอ้ย
กินเขาวก็ได้อกู
นี่ ใส่เห็ดนำใส่หยังนำตักตักตักมามามา
เอามาในแม่เขา หาผัดเอาลงมาอย่างอีก
เสียดายมันมีข้าวหุงเนาะ
ยุบให้แน่เด้หุงอยู่หั่นเด้เบิ่งดูลูกเบิ่งดู
คนลืมเด้
เรามีข้าวหุงบอกเขาจะกินกับข้าวหุงนะก่อนนะ
บอกจะในความก็กินซ้ำ
แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องแซ่บแต่สวรรค์ยันนรกนะจ๊ะนี่แกงใส่เห็ดพี่น้องเห็ดกับเห็ดฟิตไว้แล้วพี่น้องแต่เข้าเห็ดปวกออกเลยพี่น้องเห็นเขาเจ้าได้หลายหลายอยู่บ้านเขาไปหาเบิ่งผมก็ได้
เสร็จไหม
แซ่บ
มืออื้อ
มาเอ้ยเกิดเกิด
ขับรถผ่านพวกอาติกนั่นเดินทางได้เฮ็ดบ่ได้อยู่เห็นบ่
ขีดยังไง
เพิ่นยาไปหาปลาซ่ามาปีปลาซ่าเห็ดไอเห็ดแคลเซียม
ไปนะ หาภาษา
เห็ดแคลเซียม
มืออื่นละไปไปบ่
ไปหาอยู่ปลาซ่าบ่เห็ดแคลเซียมเห็ดปลาซ่านะเข้าใจคำว่าเห็ดแคลเซียมบ่
เอาจ้ะไอเฮ็ดไอโอดีน
บ่ของบ่ได้อยู่ในภาษาเนาะปะ
เฮ็ดไอโอดีน
มันก็เขาเจ้ากับอันนั้นอยู่ มีโคมกันมันสิมาได้ไรเด้
มา มากับบริติดอก
โอ้ยจริงไหมอย่างนี้
อร่อย
ยันวันน้ำน้ำอันทางภาษามันไหลลงคอยคอยพี่ซักมันโคมกันอยู่
เป็นหยัง
อันนี้ก็ได้
สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกเทื่อนึงจ้า
มาสบายดี
มาก็สิมากินแกงหน่อไม้แซ่บๆ
เยี่ยม
สบายดีจ้า
นัวๆจ้า
บายป้าลุง
ป้าลุงเลยอามาสิตักเอง
แซ่บนัวๆเด้อพี่น้องจ้ามากินน้ำกันจ้า ผักแก้มกับซิมี
อืมฮึเหตุสัง
ตอนนี้รสชาติจะขมๆนะพี่น้องมาหนวดแมว ขมๆขมแท้แน่นอนอันนี้ผักอะไรยังเคยผักอะไรยัง
ทอนทอนอร่อย
ผักทอน
เอาบ่อีนี่อายุลูก
อันนี้ล่ะ
พี่มาน
อ่าพี่มาเนี่ยยังเถอะ
พักพี่มาน
ยอดพิมาน
เอาบ่เขาเจ้านะ
เอาจ้า
ได้
ยอดพิมาน
น้ำหน่อยพวกนี้
ย่างไปใส่อีกนั่งกินดีๆ
ฮ้อนเนาะอื้อมันมีหดลมมาแดงยังเห็ดแห้งเก่า
นะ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  ผู้ ทางย่าง
ยังตัดเขา
มาเดินไปทำมาคิดข่าวน้องกัดจ้า
นี่
มาให้เลือก
มาไม่เฮาก็
นี่พี่น้องกินกับข้าวเจ้าสุดแซ่บ
คือว่าเห็นบ่วงบักลายหนึ่งเอามาอีกดู
เด้
ได้บ่วงเสียบเต็มเลยนะ
มามาลูกมา
เข่ากับหุงในระบบเข่ากับหุงแบบหุงเตาถ่านเนี่ยพี่น้องเข่ากับหุงเตาถ่านนะจ้า
เตรียมพักเราอยู่นะ
กินผสมยางข้าวเหนียวนะเช้านะ
แซ่บ แซ่บเด้ออืม
ข้าวน้ำมันใส่เห็ดพี่น้อง
เพื่อนก็กินอัน
มาแล้วลูกมาแล้ว
เจ้าไหนก็กินอันนี้ กินอะไรนะ หัวเขาโกะ
สิกินบ่กินมานั่งครับบอกกินก็นั่งพี่เล่นอยู่นี่โทรศัพท์นะ
ไม่ต้อง
ก็น่าขวบเด้ออันจัวไกลนะมานะ
นี่หยัง
เอาเอามาดูน้องมวยอะ
ปะหวยมาแล้วย่างไปย่างมาเตะความ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แต่ทางบรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้า
แต่พ่อมันจังว่าน้องงัวนี่
อืม อืม
มันคือ
สี
ครับ
มากินบ่ได้ดอกยังก็ไม่ติตียังก็ไม่ตี
บ่ปีซ่ามันก็ไปตึกแห่
ตึกแฮหาเหยื่อปลาอยู่พี่น้อง
วี
อืม
เอามาลาฝนตกโทรมาต้องสิได้เหยื่อปลาไอ้นี้อาจารย์เออไว้กูเด้อไปให้ผ่านไปหานาทีส่งมาอีกอีปอบเขาเพิ่งบอกว่าจะเอาจะเอาให้ได้เลยสัตว์ปลามันเศร้าเองเลยว่าสันสุดท้ายบ่ได้ซ้ำมาสันแหละพี่บอยมึงสั่งไว้ก่อนมันว่าฝนเลยเศร้า
กินได้ไหมคะ
เพราะน้ำมันลงแหละที่จริงน้ำละเอียดๆหน่อยๆมันก็ลงไหลไปปีนลงครับ
เราหมักผักแหวน อืมถ้ามันตกแห้งกว่านี้
ตกพอน้ำลายน้อยเดียวน้ำมันก็ปีนลง
เมื่อเช้านี้ไปตามของในนาปลายังบ่มีจังอะ
น้ำมันลง
ใช้เหงื่อปักเค็งมันยังถือลายพี่น้อง
อืมฮะ
คือกันกับพักทอนเนาะเพิ่น
ผักหอมอันนี้นะแซ่บกว่าผักหอม
เนาะ
แฮกแฮกคือมึงอยากให้มันได้อะเห็ดสามเถือกก็ได้
ลืมเลย
อร่อยพี่ นี่เอามึงเอาอันเนี้ยแฮกเห็ดสามเถือกได้เถอะเบิ้ง
ผักหอมมันสิผ่านแห้ง
อืม
แซ่บเด้อ
แซ่บนะเอาห่อนไปแล้ว
นะแฮก
ค่อยๆกินเนอะ
ไม่ฮะไม่ไม่สดแซ่บอะไรพี่น้อง
เอาเบิ่งเลือกเสียเทเบิ่งอีก
อร่อย
นี่ไอ้ มึงลินตัวนั้นมึงอย่าลินตัวชมพูนะ ให้อันนี้นะ
เดี๋ยวตกแสะๆมาเดี๋ยวมันกระแดดมาเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวกระแดดมา
แม่นเป็นยังกระดำเนี่ย
แซ่บ
มาแฮปน้ำเบิ้ง
แซ่บแซ่บ
ทั้งแสบทั้งห้อนเข่าก็ห้อนแกงก็ห้อน
อืม
คือบุหอมนะปากขาวเนาะ
เก็บเลย
เอาไปเลยไม่ยังอืมน้องงัว
คือได
แฮปบนอกง่วง
จับไปจับมามีผู้กินด้วย
ต้องมาที่จีเลย
สีสันคืออ่อมน้องคือสวงัวงัว
มาอื้อมันอยู่มาลูกจะไม่ให้พอน้องตัวหนึ่งแล้ว
มันบ่
มันมาลูก
รู้จักมันหรือบ่
นี่อย่าเล่นเลยว่าสีชมพูน่ะ
ดียังไง
ไอ้เพียง สีเขียว อันไหนสีเขียว สองอันนี้ นี่ก็อันนี้อืม
แซ่บเด้
อืม
ไปไว้เถอะเนาะ
มันนะอือมันมัน
มันบ่
อืม
นายของแม่เมีย
โยนเลย
นี่ครับทีนี้ก็ได้คือกันเลือกบุหรี่นะ
อืม
แดดจะไม่เนาะแต่ได้ปลูกเขา
แอน
อื่นนะ
ว้าวดิ
แดดเป็นก็มืออื่น
เอ้ยออกสัก
บอกว่ามันเขียดดอกเจ้า
หนึ่ง สองสาม
น่าสิหูมาเลยเนี่ย
หนึ่งสอง แม่แม่แม่ สามไม่ของห้ามหนึ่งสาม
กินข้าวบ่
อ่ายับมานั่งทางพี่ลูกมานั่งทางแม่ไปมะแม่ป้อนมะ
งานน้าอ้ายลูก
งั้นก็ไอ้แฮปไป
อ่ะแฮปปี้มะ
ว่าหรอวะ
เราจะกินเองเอายับมาซะยับมาพี่
ปลาไปก่อนดินะ
ยับมาพี่
กินแล้วจังเล็ด
หนึ่ง
มันนั่งน้ำอ้ายพี่ลูก
นั่งนั่งเออนั่งทางว่านั่งลูกเออกิน
สาม
อืมแค่
โอ้คำหิวอยู่เนาะ
แล้วตอนแรกจังไหนทำไมอีกบ่แม่บ่
บอกปาก
หนูมากคุณมาก
อย่ามาเด้อจะพาเมือเด้อ
อิหยัง
อืม
หนึ่ง
สิออกมาแล้ว
ออกมาอย่าง
มาดิ
อยากอาบน้ำบ้าง
เรื่องโรงเรียนนะเรื่องโรงเรียนตอนแรกอะ
อืม
ตอนไหน
เอาล่าก็ลงบื้นผัก ปืนถามเพียน
พักไปใส่
วัดคู่ไปแล้วอ่ะ
พักกันครู อวยพรครู
เออเขาของของนะจ๊ะ
จูก็ต้อง เอาของขวัญมาให้อวยพรครูก่อนจังมา
แม่บ่เอาดอกไม้ก็ได้ แม่จะเอาน้ำแกง
วันที่เจ็ดประมาณเตีย
อยู่แผบนะลงไป
อืม
วันที่แปด
ไปสักนายครู
อืมนะฮะเอา
เอาเขียวนะคุณให้เรายาให้เรายาป้าปนุ่มนะคะ
นายครูยัง น้อม สักนายครูหนอม
อืมฮะ
ให้เราเอายาป้าปนุ่มเฮา
แซ่บเนาะ แซ่บแบบโพดโพกโมมักแต่ไปแล้วเอิ้น
บางหนานี่เอาเอาชาบู
แซ่บแท้แซ่บบาน
ให้นายครูเกตฮุบฮุบฮุบ
พี่น้องสำหรับฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้านางสิกินคำใหญ่ๆแซ่บๆนัวๆเด้อจ้า
ถูถูถูเอานมกล่องหนึ่งก็ได้
พี่น้องสบายดีจ้า
นี่รถพัง
ฝากติดตามฝากกดไลค์
สบายดีจ้าสบายดีปะลุงในลูก
นี่รถ
กดแชร์เด้อจ้า
สบายดีงามๆนะลูกฮะ
สบายดีปะลุงก็ลูก
สบายดีป้าลุง บายป้าลุงเฮาก็บอกบายแม่ตาบายป้าลุง
โอ้ ไป